รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ย่านนี้มีของอร่อยนะครับคุณผู้ชมวันนี้มาริมถนนเพชรบุรีเลยนะฮะเป็นร้านข้าวแกงนานาชาติครับแต่วันนี้มาในแนว AEC ครับจะพาคุณผู้ชมมาทานอาหารมาเลเซียต้องทักทายกันหน่อยฮะสลามัดดาตังแปลว่าสวัสดีนะฮะ ช่วง ย่านนี้มีของอร่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับบังยีนะคุณผู้ชมครับเจ้าของร้านฟาริดามีชื่อว่าชื่อเต็มว่าฟาริดาเลยนะฮะ
ฟาตอนี
ฟาริดาฟาตอนีแปลว่า
ฟาริดาก็ชื่อภรรยานะฮะ
ครับ
ฟาตอนีก็คือปัตตานีฮะ
พี่ยีเนี่ยมีเชื้อสายคนมาเลไหม
มีครับ
มีเชื้อสายคนมาเลด้วย
ปู่ย่าตายายคนมาเลเซียครับครับผม
วันนี้ผมมาถูกร้านเลยเพราะที่นี่เขาบอกว่าถือได้ว่าเป็นร้านข้าวแกงนานาชาติเพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมมาที่ร้านเนี่ยจะได้กินอาหาร AEC หลายชาติเลย
ใช่
โดยเฉพาะอาหารมาเลเซียเนี่ยเขาบอกว่าน่าสนใจถ้าเกิดว่าเราไปบ้านเขาเนี่ยเราจะต้องทานอะไรถึงจะรู้สึกว่าเป็นของคนมาเลพี่
นาซิละโมะ
อะไรนะฮะ
นาซิละโมะครับผม
นาซิละโมะมันคืออะไรฮะ
เป็นข้าวที่หุงกับกะทิ
เป็นข้าวหุงกับกะทิ
แล้วก็มีปลาไส้ตันเล็กๆนะฮะ
ปลาตัวเล็กๆ
เล็กๆแล้วก็ผัดยังผัดเผ็ดก็มียังผัดแบบตุ้มิก็มีก็ไม่เผ็ดนะฮะแล้วก็มีไข่ต้ม
ครับ ฮะ ไข่ต้ม
แล้วก็มีปลาพวกแกงราดหน่อย
อ๋อไปมาเลเนี่ยหรือว่าคนมาเลเขาชอบทำอะไรกินกัน
พวกก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
กังฟู
กังฟูเป็นไงฮะ
ก็คล้ายๆราดหน้าบ้านเราอะฮะ
คล้ายๆร้านหน้าบ้านเรามีอีกอย่างเขาบอกว่าเป็นอาหารที่มาเลชอบพกติดตัวไว้อะพี่
ระดัง
เขาเรียกว่าอะไรฮะ
เนื้อระดัง
เนื้อเลอดังอ๋ออันนี้เก็บได้นานไหม
เก็บได้ 2-3 เดือน
2-3 เดือนเลยนะคุณผู้ชมคนมาเลชอบทำใช่ไหม
ใช่เวลาไปบางหมู่บ้านบางจังหวัดไม่มีกับข้าวฮะกินลำบากมุสลิมใช่ไหมฮะ
นะฮะ ครับ
จะกินข้าวอย่างนั้นไม่ได้ไอ้นี่ติดตัวได้เลย กินได้เลยมีขนมปังก็
อ๋อ จิ้มได้เลย
ได้เลย
แล้วเวลาทำนี่ทำนานไหม
นาน
ใช้เวลานานเลย
ต้องให้กะทินี่มันสุกจริงๆ
สุกจริงๆอ๋อ
สุกจนแห้งเลยฮะจนไม่ มีน้ำกะทิลอยมามีแต่น้ำมันนิดหน่อย
เริ่มต้นจานเท่าไหร่ฮะ
จาน50 บาทครับผม
50 บาทเองเดี๋ยวไปดูหน้าตาของจริงดีกว่านะฮะสัก 2-3 เมนูนะจริงๆร้านเนี่ยมีอาหารเยอะมากแล้วก็อร่อยมากด้วยอย่างข้าวหมกไก่นี่ร้านนี้นี่ลือชื่อมากนะฮะนี่โดยเฉพาะจานนี้ก๋วยเตี๋ยวกังฟู50 บาทคุณผู้ชมเป็นก๋วยเตี๋ยวนะที่ลงไปคลุกกับไข่แล้วก็เอาไปทอดนะฮะแล้วตัวน้ำราดหน้าอะไรก็มีซอสพริกซอสมะเขือเนี่ยเป็นส่วนผสม เป็นราดหน้ารสชาติแปลกอร่อยเท่าที่ผมเคยกินมาคือมีรสเผ็ดนิดๆเจือปนด้วยนะแล้วก็ตัวน้ำเนี่ยกลมกล่อมส่วนตัวเส้นนี่ชอบมากนะเคี้ยวไปแล้วมันเหมือนมีไข่เจียวเคลือบอยู่อ่ะอันนี้ก็เป็นข้าวที่เขาหุงด้วยกะทิแล้วก็มีปลาไส้ตันตัวเล็กๆมาทอดกรอบๆแล้วก็ต้องมีแกง แล้วก็คนมาเลเนี่ยเวลาทานแล้วเขาจะมีนี่แต่อเขาเรียกแต่อคนจีนเรียกเจเตมาเลเรียกแต่อไก่กอและนี่นะยิ่งได้ข้าวซะหน่อยนะมาคลุกนะคุณผู้ชมตัวเนื้อไก่กับตัวน้ำแกงเขานี่นุ่มหอมมัสมั่นก็ไม่ใช่แกงกะหรี่ก็ไม่เชิงคือรสชาติมันจะแบบออกเผ็ดๆนิดๆแล้วก็กลมกล่อมขลุกขลิกท้ายที่สุดครับนี่เนื้อเลอดังอันนี้เนี่ยประมาณ 70-80 บาทเอง ปิดท้ายด้วยข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้เหมือนบ้านเราฮะแต่คนมาเลเขาชอบมาก love มากร้านฟาริดานี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ก่อนถึงซอยเพชรบุรีซอย7แล้วครับผม
ครับผม
แล้วก็ก่อนจะถึงสี่แยกราชเทวีครับแล้วก็อยู่ริมถนนครับผม
ง่ายๆคุณผู้ชมเพชรบุรีซอย7นะครับก่อนถึงแยกราชเทวีร้านนี้อยู่ริมถนนเชิงสะพานนะฮะ
ใช่ครับผม
วันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบให้ด้วยนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะฮะอย่าลืมแวะมาทานนะครับอาหารมาเลเซียช่วงหน้าโชควิ่งชนคนโอโบตันครับ
ครับผม
ร่วมสนับสนุนโดยกะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ตาชาวเกาะง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งช่วงโชควิ่งชนคนโอเวอร์ตันปี 58 แจกหนำใจให้เป็นล้าน
วันนี้ผมตั้งใจมาแถวศรีนครินทร์เนี่ยนะครับมาที่โลตัสพลัสมอลล์มาร้านเฮลอัพโดยเฉพาะที่นี่นอกจากจะมียาดีๆแล้วเห็นไหมครับว่ามีเภสัชกรสวยๆน่ารักคอยแนะนำรักษาสุขภาพอย่างน้องเบลสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องเบลจ้าคือพี่อยากจะลดความอ้วนน่ะไม่ทราบว่ามีเคล็ดลับอะไรแนะนำบ้างจ๊ะ
มีค่ะ
เคล็ดลับอะไรจ๊ะ
พี่ติกินข้าว10 โลก็ไม่อ้วนนะคะ
กินข้าว10 โลก็ไม่อ้วน
ใช่
แล้วทำไงจ๊ะกินข้าว10 โลไม่อ้วนน่ะ
พี่ติเดินไปข้างๆเนี่ยค่ะ10 โลให้เดินนะคะ อย่านั่งรถเดินใช่ใช่ใช่ค่ะ10
อ๋อร้านอยู่นู่น
โล
อ๋อเดินไปกินร้านนู้น 10 กิโล
ใช่ ใช่
ห้ามนั่งรถ
ใช่ค่ะ
ไม่เอาอ่ะแนะนำร้านใกล้ๆแถวนี้ดีกว่าร้านอะไรอ่ะ
มีร้านหงกี่ค่ะ
ร้านหงกี
ค่ะ
มีเมนูอะไรจ๊ะ
เมนูข้าวหงกี่ค่ะ
อย่างเงี้ยพอเป็นไปได้หน่อยนะฮะแนะนำอย่างนี้นะครับพี่มีเกมเฮฮาปาจิงโกะลุ้น 1,000 บาทกับโบตันลองดูไหมคะ
ได้ค่ะ
มาแล้วเกมปาจิงโกะกับโบตันนะครับเอาละครับกติกาง่ายๆของเรานะครับหยอดลูกมินบอลของเราเลยนะครับจำนวน50 ลูกลงช่องโบตันนะครับมากที่สุดรับไป 1,000 บาทถ้าลงช่องอื่นรับตามจำนวนครับ500 หรือ 100 พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมแล้วหยอดเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ปรากฏว่าได้100มอบไปเลยครับ gift set พร้อมรางวัล100 บาทมาร้านนี้นะครับสั่งแบบผมก็ได้นะครับข้าวหงกี่นะครับรวมมิตรเลยเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบนะครับร้านนี้อยู่ปากซอยเฉลิมพระเกียรติ10นะครับโชควิ่งชนคนโอมตันปี58แจกน้ำใจให้เป็นล้านแจกทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ทองคำรางวัลอื่นๆอีกเพียบเลยครับรวมถึง iPhone 6 แจกทุกเดือนครับเดือนละ58รางวัลเดี๋ยวรีบส่งกันมาเลยนะครับไปดูกติกาหลังเบรกนะ
สนับสนุนโดยโชควิ่งชนคนโอเวอร์ตันปี 58 แจกหนำใจให้เป็นล้าน